สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ครับก็กลับมาเจอครูไหลแล้วนะครับ ในส่วนของสุขภาพทางกายครับ running jump นะครับในระดับ อนุบาล3นะครับอ.3 นะครับ เหมือนเดิมครับ อยู่บ้าน นะครับพักผ่อนให้เพียงพอครับ นอนวันละ 8-9 ชั่วโมงดื่มน้ำวันละ 7-8 แก้ว ทำจิตใจให้เบิกบานครับทานอาหารครบ5หมู่ แล้วมาออกกำลังกายกับครูหลังครับฐานนี้ครับในระดับ อนุบาล3ครับ running jump ครับไปกันเลยครับ หนึ่งรอบครับ สองครับ สามครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ ฐานนี้ครับ สภาพทางกายนะครับ running jump นะครับในระดับ อนุบาล3ครับ ไม่ลืมครับเราเจอกันทุกครั้ง ออกจากบ้านนะครับสวมแมสทุกครั้งครับอย่าประมาทครับ ยกการ์ดให้สูง ล้างมือบ่อยๆครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ